สวัสดีค่ะวิฟฟี่ Channel นะคะ วันนี้เรามาหาอะไรทำอีกแล้วนะคะ ก็เมื่อวานนี้ ทำไปอีกอย่างหนึ่งวันนี้คุณยายว่าจะลองทำ ปลานิล นะคะทำปลานิลตากแดด แต่ครั้นี้เวลาดูแดดจะไม่มีสงสัยจะต้องเป็นปลานิล ตาก ฮีเตอร์ทำความร้อนเลยแหละค่ะ คุณยายซื้อมากล่องหนึ่งนะรู้สึกจะมี8ตัวนะคะ รุ่นนี้นี่8ตัว คุณยายซื้อ12ยูโร50ที่ร้านแขกนะคะ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็มีประมาณ4ตัวก็มีแต่คุณยายเลือกเอารุ่นเล็กนะคะ อันนี้เขาเรียกรุ่นเล็ก รุ่นนี้จะมี8ตัวนะคะ ลองมาทำดูวันนี้4ตัวดูก่อนนะคะว่าวันนี้ถ้ามันมีแดดเราคุณยายก็จะย้ายไปตากแดดข้างนอก ถ้าไม่มีเราก็จะตากฮีเตอร์ตากทำความร้อนนะคะ นึกอยากกินปลา แห้งนะคะปลาแห้งแล้วถ้ามาแกงแบบโค้งๆเงี้ยหรือแกง ใส่ผักอะไรเงี้ยเราใส่ปลาแห้งนะถ้าจะอร่อยนะคิดถึงบ้านนะคะ วันนี้คุณยายก็เลยลองดูว่าปลาเราซื้อมามันยังเหลืออยู่3ตัวนะปกติมันมี8ตัวกินไปแล้วนะคะเหลืออยู่3ตัวจะลองดูถ้ามันอร่อยคุณยายจะไปลองซื้อมาทำใหม่อีกครั้งลองให้มันแดดๆก่อนนะคะรอดูเพราะว่าช่วงเมษานี้ ปกติถ้าบ้านเรานะเมืองไทยนะมันก็จะแดดร้อนมากใช่ไหมคะ ตากรู้สึกจะตากแดดสองแดดก็แห้งแล้วแต่เมืองนอกมัน เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวมีสโนว์ลงเราไม่แน่ใจนะคะแต่ไม่เป็นไรเรามี ที่สำรองช่วยได้คือฮีเตอร์นะคะที่ทำความร้อนนะคะก่อนอื่นคุณยายก็จะมาเตรียม เครื่องก่อนนะคะเราทำความสะอาดเนี่ยเราทำความสะอาดปลาเรียบร้อยแล้วนะคุณยายทำเรียบร้อยแล้ว ก็ ตัดเอาเก้เอาเครื่องในเอาอะไรออกเรียบร้อยแล้วผ่าให้มันอย่างนี้นะคะ เผื่อมันจะได้แห้งง่ายนะเราคุณยายก็จะผสมเครื่องหอมเครื่องหอมเราก็จะมีกระเทียมพริกไทยเกลือนะคะผงชูรสนะอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ โอเคเราจะมาดูกันนะคะว่า ปลา ตากโชฟัส จะอร่อยไหมถ้าไม่มีแดดคือเราก็ต้องมีแผน2นะคะแผน2แผน2ก็คือตากที่ทำความร้อนนะคะลองดูซิว่า มันจะเหม็นคาวไหม ปกติก็คงจะไม่นี่มากนะเพราะว่าเรา ไม่ได้นี่นานแห้งแล้วเราก็เอาออกนะลองดูคุณยายจะเตรียม เครื่องผสมผสานกันเข้า ก็มันไม่มีอะไรจะทำนะคะโควิดออกไปไหนไม่ได้ก็อย่างที่ว่านะ ไม่ เราก็หาอะไรทำจะได้ทานไปในตัวด้วยนะคะก็คลายเหงาได้ด้วย ถ้าทำแบบนี้ ถ้าเราทานไม่ทันเราก็เก็บใส่ช่องแข็งไว้ได้นะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราเตรียมเครื่องที่เราใส่มีอะไรบ้างนะ ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรหรอกแค่ดับคาวก็ถ้าดับคาวบ้านเราก็ทำได้ช่วยได้ก็แค่กระเทียมใช่ไหมที่ อบใส่ปลานะคะ บางคนก็บอกทำไมไม่ทำแบบปลานึ่งคุณยายลองทำมาแล้วปลานึ่งก็อร่อยเหมือนกันนะคะก็แบบนี้แหละแต่เราจะหมักใส่ข้าวเหนียว ให้มันออกรสเปรี้ยวนิดหนึ่งแล้วมานึ่งนะคะแต่ไม่ใช่ปลาเปรี้ยวนะคะไม่ใช่ปลาเปรี้ยว มันจะไม่ใช่ปลาเปรี้ยว อันนี้เราทำปลา แห้งนะลองดูนะมันจะแห้งได้ไหม ลองดูลองดู ดีก็อยู่เฉยๆนะคะ เห็นไหมถ้าเป็นบ้านเรานะเราจะใส่ ตาข่ายนะ ที่เขาสานด้วยไม้ไผ่แต่นี่คุณยายไม่มีคุณยายจะลองนี่ดูนะลองทำดูว่าจะโอเคไหมมันจะใช้ได้ถ้าไม่ได้แล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะเดี๋ยวปรับปรุงใหม่ แล้วคุณยายจะทำให้มันละเอียดเพราะมันชิ้นใหญ่ นะกระเทียมเราชิ้นใหญ่ มันจะได้เข้ากับเนื้อปลาจะได้ดับกลิ่นคาวได้ด้วยนะคะ โอเคเราจะเตรียมเครื่องกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ สิ่งที่คุณยายจะใส่สองอย่างนี่แหละค่ะ ผงชูรสและก็ผงรสดี ถ้ามันไม่เค็มพอ เราก็จะใส่น้ำปลาเข้าไปนิดหนึ่งแล้วก็พริกไทย นะคะ เดี๋ยวพริกไทยก็จะมีอยู่แค่นี้ที่เราใช้กันนะคะ มาดูสิ ว่าโอเคไหม เราจะขยำไม่ได้นะคะเพราะก้างเยอะเราจะทำทีละตัวอย่างนี้นะคะ เราจะโรยเครื่องปรุงใส่ทีละตัวละตัวนะคะ เพราะว่าไปขยำในก้างมันเยอะแล้วปักมือเข้า ยุ่งกันใหญ่เลยทีเนี้ย เห็นไหม ก็จะใส่อย่างนี้นะคะ พอมันหอมเฉยๆค่ะ พอไม่ได้ไม่กลิ่นคาวนะคะ ใส่เกลือดีกว่าเนาะมาเอาเกลือเราไม่ต้องใส่น้ำปลา มาใส่เกลือดีกว่า เราจะใส่เกลือกันนะคะ รออะไรคุณลุง You need the kitchen. It's time. ฮะ อ่ะแล้วใส่เกลือดีกว่างั้น เราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะใส่เกลือ คุณยายคุณลุงเข้ามายืนดูว่าคุณยายทำอะไรนะคะ ใส่รสดีเข้าไปหน่อย อันนี้คือรสดีค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะหรอกเพราะว่า นี่แค่นี้แหละ นะทำมาพริก นะคุณยายก็จะใส่กระเทียมนี่แหละตัวดับกลิ่นไม่ได้มีอะไรมากคือ เนี่ยไม่ต้องมากเรื่องทำปลานี่เฉยๆทำแบบบ้านนอกบ้านนอกนะคะ เขาเรียกว่าสูตรบ้านนอก <laughs> สไตล์เดียวกันกับที่ว่าเขาทำสูตรนึ่งปลาอะไรทำนองนี้นะคะ คุณยายเขาคุณลุงก็เข้ามาดูว่าคุณยายทำอะไรอีกว่าวันนี้ ก็มันเหงาเนาะ ไม่งั้นก็นั่งมือกุมขมับ ไปโทษนั้นโทษนี้โควิดทั้งที่รู้อยู่แล้วแก่ใจอยู่แล้วว่า มันก็ เป็นทุกที่นะคะมันก็เป็นทุกที่จะไปโทษอะไรมากมายใช่ โทษดินฟ้าอากาศก็ไม่ได้มันเป็นทุกประเทศทุกทั่วโลกนะแล้วคุณยายก็จะใส่พริกไทยเข้าไปหน่อยนึง เห็นไหมพอเราหมักเรียบร้อยก็จะลักษณะอย่างนี้นะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย คุณยายจะเน้น เขาเรียกอะไร จะเน้นฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้เราจะไม่เน้นเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเราทอดมันก็ รสชาติมันก็ไม่ได้เข้าตรงนั้นมันเข้าตรงเนื้อปลานะฮะก็เลยมาเน้นตรงนี้ตรงเดียวนะที่เดียว เก็บตรงนี้ออกก่อนนะคะ แค่นี้แหละไม่ได้ต้องใส่อะไรมากมายนะเราทำกินเฉยๆนะคะ แล้วคุณยายก็จะใช้ไม้เสียบ เพื่อสะดวกในการกลับข้างนะคะเวลาเรากลับข้างกลับไปกลับมามันจะได้ ไม่เลอะมือหรือเนี่ยคุณยายจะเสียบอย่างนี้ ทำไมล่ะคุณลุง เห็นไหมมันจะเวลาจับกลับข้างเงี้ยไม่เสียบแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะเวลาเรายกกลับข้างกลับไปกลับมานะคะ เนี่ยแค่นี้แหละค่ะฮะ เราก็จะเอาเชือกผูกตรงนี้ นะคะเอาไปเข้าช่องตรงที่ว่าทำความร้อนนะคะถ้าเราแต่คราวนี้คุณยายไม่มีแบบนั้นคุณยายก็จะลองตากนี้ดูค่ะ เห็นไหม ก็จะตากนี้ดูแล้วก็ยกออกยกเข้าได้นะคะโอเคน้ำมันอาจจะไหลอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าน้ำมันไหลอยู่คุณยายก็จะใช้อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะคะ ลองดู อยู่เมืองนอกมันก็ต้องดัดแปลงนะคะไม่ใช่เมืองไทยถ้าเมืองไทยมันง่ายนะคะ เราทำไอ้ สี่เหลี่ยมเป็นโครงนะตากแล้วก็มีมุ้งลวดมุ้งกันแมลงวันนะคะ มุ้งกันแมลงวัน ก็สะดวกอย่างนั้นนะ แต่คุณยายที่บ้านเขาทำเขาจะใช้กระด้งฮะขึ้นหลังคาบ้านเลยตากสบายเลยเนี่ยแค่เอามุ้งกันแมลงนะคะ แมลงวันเข้าอย่างเงี้ยก็แค่มารอกลับอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ง่ายนะถ้าหยิบเงี้ยมันจะสะดวกกว่า เนี่ยค่ะ โอเค ไม่ได้ทำเยอะค่ะทำแค่3ตัวเองนะคะพอได้ทานนะคะ เราทำพอได้ทาน แต่พูดถึงนะถ้าทำแบบนี้ไปนึ่งเอาไปทำไปนึ่งใส่ผักก็อร่อยอยู่นะคะเพราะว่าปลานิลรู้สึกปลานิลเขาก็มันมีไขมันของเขาอยู่ ทีนี้ ผัวไม่เจอแล้ว <laughs> เห็นไหม ก็ นี่ไงค่ะโอเคเรียบร้อยอีกแล้วเห็นไหม ง่ายนิดเดียว นะ เราก็จะใช้เชือกอย่างเงี้ย นะคะไปตากให้มันสะเด็ดน้ำก่อน โอเคนะคะ เนี่ยผลงานเราวันนี้นะคะเราก็ได้แค่นี้ก็ได้ทานได้แล้วง่ายนะคะอยู่เฉยๆนั่งอยู่ทำไมให้เสียเวลาหายใจทิ้งทำอะไรให้เป็นประโยชน์นะคะถ้าเราไม่ทานวันนี้เราก็ทานวันหน้าก็ได้ของมันแห้งแล้วใช่ไหมคะ หรือไม่ก็ เข้าช่องแข็งไม่ได้นะเอาปลาออกจากที่ฟรีซเอาเข้าช่องแข็งอีกอันตรายไม่ทำอย่างนั้นนะเราต้องทานให้หมดนะคะแต่อย่างน้อยก็ได้กินเป็นอาทิตย์นะคะ ไม่ใช่ว่ากิน วันนี้หมดไม่หมดเราจะเอาเข้าช่องแข็งอีกไม่ได้นะคะเพราะว่าปลาเราเอามาจากช่องแข็งแล้วอันตรายนะคะเราไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราท้องเสียนะคะ ผลสุดท้ายก็เป็นอาหารเป็นพิษก็ได้อย่างเงี้ยนะเราไม่เสี่ยงอย่างนั้นนะคะเรารู้อยู่แล้วยิ่งอาหารทะเลอาหารพวกสัตว์น้ำน่ะอันตรายมากนะคะเราจะไม่ทำ เราก็พยายามทานให้มันหมดภายในอาทิตย์นะคะ ถ้ามันเป็นปลาแห้งแล้วก็เป็นเดือนก็ยังกินได้นะคะแถวบ้านนอกนะคะแต่ที่ยุโรปมันอากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะเราพยายามกินให้หมดภายใน1อาทิตย์นะดีที่สุดนะนี่คือผลงานของเรานะคะ โอเคคลิปนี้ คุณยายก็ มาทำ ปลา แต่ว่าปลาแดดเดียวก็ไม่ใช่เพราะมันยังไม่มีแดดนะคะปลาแห้ง ตากโชฟัสว่าง่ายแต่ตากทำความร้อนนะคะตากที่ทำความร้อนนั่นแหละคือเป้าที่สองนะคะถ้าเราไม่มีแดดเราก็ไปตากที่โชฟัสที่ทำความร้อนนะคะ เราก็ใครแก้ไขได้ตรงนี้นะคะคือ เราเปิดโชฮีเตอร์ร้อนๆนะคะก็อบก็เหมือนปลาอบลมควันนั่นแหละแต่เราไม่มีควันนะฮะเราก็อบมันแค่อบให้มันแห้งเฉยๆนะคะ ก็ ใคร ก็เลย แก้ เคล็ดได้นะคะ จะเอามาแกงเขาเรียกแกงปลาแห้งใส่ผักก็ได้นะคะแกงโค้งๆก็ได้หลายๆอย่างเมนูอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะแล้วก็วัตถุดิบที่เราหาได้นะคะ โอเคคุณยายก็ได้ผลงานอีกแล้ววันนี้นะคะนี่ผลงานของเราวันนี้ดีกว่าอยู่เฉยๆนะคะทำปลานิลตากโชฟาส <laughs> ยังไม่มีแดดตรงนี้ก็ต้องตากความร้อนไปก่อนนะคะตากทำความร้อนไปก่อน โอเคคุณยายก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะถ้าใครคิดว่าคลิปนี้สนุกสนานหรือเพลิดเพลินไปกับคุณยายนะคะหรือให้ ไอเดียเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่มาอยู่เมืองนอกนะคะเราก็ดัดแปลงอาหารวัตถุดิบของเราที่หาได้นะ ก็พอได้ทานนะคะก็ถึงจะไม่สวยหรูหรือยังไงก็ช่างมันนะคะแต่เราทานได้เราก็หาวิธีหลบหลีกได้นะคะก็ชีวิตเมืองนอกนะคะไม่ใช่อยู่เอเชียไม่ใช่อยู่เมืองไทยนะคะมันจะได้หาอะไรง่ายๆก็โอเคคุณยายก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะคิดว่าคลิปนี้น่าสนใจหรือให้ความรู้หรือให้ความสนุกสนานหรือความโง่ๆของคุณยายหรือความตลกๆของคุณยายก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์คุณยายด้วยนะคะ1 1 1 1ไลค์นะคะ1กำลังใจคุณยายก็ขอบพระคุณมากๆเลยอย่าลืมนะคะกดติดตามไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะของช่องวิฟฟี่ Channel สวัสดีค่ะ